ครับสวัสดีครับเจไหมครับวันนี้นำสถานจะเช็คซ่อมตู้แช่นะครับ Whirlpool นะครับ มีปัญหาลูกค้าไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ นี่นะครับหน้าตาประมาณนี้เป็นตู้แช่ เป็นก็มีนี่ โชว์อุณหภูมิตรงนี้นะครับ แล้วก็แผง ก็จะมีแผงระบายความร้อนด้านหลังประมาณนี้นะครับมืดหน่อย รุ่นก็ประมาณนี้เท่าที่เห็น WCF-965 นะครับ วงจรก็ลบหมดแล้วนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็เบอร์นี้ เท่าที่เห็นแล้วกัน CB นะ 175L62 นะครับ โอเค คอมน่าจะเป็นซันโยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็เช็คโอห์มดูนิดนึงนะครับ เสีย ต้องทำอะไรมากวัดโอห์มเลยกัน มีโอห์มไหมอะไรเงี้ยตั้งโอห์มต่ำ มีดิจิตอลก็ใช้ดิจิตอลมีเข็มก็ใช้ ดีมิเตอร์เข็มหล่นไม่รู้ มีป่ะ วัดอย่างนี้นะฮะ ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นไหมเนี่ย วัดปลั๊กไม่มีโอห์มขึ้นนะ ไม่ขึ้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเสียบปลั๊กดูนะครับ ปรับ เสียบปลั๊กนะครับไฟสถานะโชว์นะครับว่า power เข้าคอมเพรสเซอร์ ไฟเข้านะครับแต่ thermo ก็ตั้งที่ max อยู่ คอมเพรสเซอร์เงียบนะครับ โอเค เนื่องจากไม่มีโอห์ม โอเคนี่เราต้องแกะดูตรง ตัวชุดรีเลย์สตาร์ทตรงนี้นะฮะ อ๋อตัวนี้จะมี cap run ด้วยนะ cap run cap start ด้วย ต้องแกะฝาครอบนี้ดูนะครับ แกะฝาแป๊บหนึ่ง ทีนี้ต้องง้างหน่อยมันจะชิดกับไอ้นี่หลังผึ้งหน่อยหนึ่งนะครับ จะงัดลำบากหน่อยกดเอามือกดก็ได้ แคบจริงครับ เดี๋ยวขอดันไปหน่อยฮะ โอเคครับดันออกแล้ว ขยับชุบเล overload นิดหนึ่ง โอเคนี่นะ อ๋อตอนนี้มี เป็นรีเลย์สตาร์ทนะครับมี overload เดี๋ยวขอวัดดู overload กัน overload ขาดด้วยนะ overload แบบกลมนะตอนนี้ ก็ขึ้นนะครับ ก็มีโอห์มนะครับ เดี๋ยววัดนี้วัดโอห์มคอมเพรสเซอร์เลย common กับ run เลยนะ ไม่ขึ้นเลย ขึ้นไหมอ๋อขึ้นอยู่11 โอห์ม แล้วก็ common กับสตาร์ท อ้าวก็ขึ้นนะ common กับสตาร์ท67 โอห์มนะครับ common กับ run 11 โอห์ม โอห์มก็มีนะ ทำไมไม่ทำงานเดี๋ยวนะ เดี๋ยววัดแรงไฟดู ดูว่าไฟ AC มาไหมนะครับตรงจุดนี้ โอห์มมี common วัด common กับ run นะครับ ยังไงมันต้องมีไฟมากัน เสียบยากว่ะ ไฟดูนะครับ เสียบปลั๊กดูกันมีไฟมาไหม โอเคไฟก็เข้านะครับ227 โวลต์นะครับ แต่โอห์มสตาร์ททำไมมันสูงจัง หรือว่าสตาร์ทไม่ออก เดี๋ยวเสียบดูกัน อ๋อเรียกว่าขา ขานี้เป็นรอยอยู่ ขานี่นะคอมมอนนะครับ เป็นคราบอยู่ ขูดหน่อย เป็นคราบเหมือนโดนไอ้น้ำยาเคลือบอะไรสักอย่าง วานิชอะไรเนี่ยฮะ พอเห็นนะเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ใครไปเคลือบน้ำยาไว้หรือว่านานๆมันเยิ้ม เสียบอีกทีนะครับ ต้องเล็งขาให้ตรงนะ ยังไงมันต้องวัดโอห์มขึ้นกัน บนล่างเนี่ย โอเค เอาละเดี๋ยววัดโอห์มดูอีกทีนะครับ อย่างนั้นต้องมีโอห์มนะโอห์มต่ำๆ อย่างเมื่อกี้11โอห์มใช่ไหมฮะที่วัด เนี่ย ให้มันโอห์มวัดโอห์มตรงนี้ไม่ขึ้น ตั้งโอห์มสูงนะสิตั้งเป็น K ดูสิ ขึ้นโอห์มสูงเลยนะไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวจับกระแสดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าขามันไม่สนิท อยากรู้ว่ามันทำงานไหมคอมเพรสเซอร์ แต่โอห์มมันต้องต่ำนะตามหลัก นี่โอห์มสูง ลองเสียบดูนะ อ๋อ8 แอมป์สตาร์ทไม่ออก สตาร์ท8แอมป์ไม่ออกนะ คอมมีสตาร์ทไม่ออก เดี๋ยวเราใช้เป็น PTC ดูนะครับเดี๋ยว เอาสตาร์ทตัวนี้ออก เดี๋ยวถอดสายใช้แค่สีน้ำตาลกับสีฟ้านี่นะครับ เดี๋ยวจะมาดู ตัว PTC ในกระเป๋ามาลอง test ดู แป๊บหนึ่งเอาพี่ตอนนี้ ก็มี PTC นี่นะฮะ ปัญหาเดี๋ยว จะเสียบท่าไหนวะเนี่ยนะ overload อ๋อ overload ตัวนี้ถอดได้อยู่มั้ง ต้องถอดขาแยกหน่อย โอเคครับถอดขาแยกเอา overload ออกนะตอนนี้กดออกได้ แยกกับตัวชุด ตัวรีเลย์สตาร์ทตัวเดิมนะครับ นี่มาใช้ PTC ตัวนี้แทนนะครับ เสียบ overload เข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ PTC ติดหัวหน่อยหนึ่งว่ามันนะ อ๋อติดหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเสียบเอียงเอา ติดหัว PTC เดี๋ยวนะต้องกลับด้านนะ กลับด้าน overload หน่อยนะครับ เป็นการ test ด้วยกัน การนี้เหมือนคอมเจ๊งแล้ว แต่ว่าลองดูก่อนนะบางทีเพื่อชุด สตาร์ทไม่ดี โอเค overload ตัวเดิมนะฮะเดี๋ยวหมุนกลับด้านนะครับ โอเค อ้าวคลิปแอมใช่ไหมไว้เนี่ยแหละ เช็คโอห์มอีกทีนะครับ ตอนนี้เราใช้ PTC โอห์มก็จะต่ำหน่อย ขึ้นไหม หรือว่าอ๋อมันมีรีเลย์อยู่ตรงนู้นมั้ง ขึ้นอ๋อขึ้นเนี่ย ตอนนี้ขึ้น12โอห์มนะครับ โอเค ลองดูนะครับ อย่างก็ต้องดัดแปลงนะครับ รุ่นเก่าเราก็ใช้เป็นรุ่นใหม่ได้ ดูซิสตาร์ทออกไหม ตั้ง20แอมป์ โอเคเสียบปลั๊กนะครับ9แอมป์7แอมป์ โอเคกดสตาร์ทมีปัญหา สตาร์ทไม่ออกนะ โอโลก็ไม่ตัดด้วย ก็สรุปได้ว่านะครับ คอมมีปัญหานะครับ สตาร์ทไม่ออก คอมก็เป็น115คอมเสียพี่ โอเคครับก็คอมพิวเตอร์มีปัญหานะครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่ทำงาน ทำงานแล้วแต่ว่า ไฟจ่ายแล้วแต่คอมสตาร์ทไม่ออก ลิงก์คอมติด